ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจ วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอก จึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองเดส ผมสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์ครับ พบกันในช่วงเวลานี้ 5 นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในรายการโชไกโชไตครับ
SHOKAI SHOW THAI.
โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในครั้งนี้ จะเป็นการแนะนำจังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของไทยในสมัยโบราณกันนะครับ คำว่าอยุธยานั้นในภาษาญี่ปุ่นก็จะใช้ทับศัพท์นะครับแต่จะออกเสียงเป็นลักษณะว่าอยุธยานะครับ ถ้าเราจะบอกเพื่อนชาวญี่ปุ่นว่า อยุธยานั้นเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศไทย เราก็จะสามารถพูดในลักษณะของรูปประโยคได้ว่าอยุธยาวะไทโนะฟุลุยชุโตเดส อยุธยาวะไทโนะฟุลุยชุโตเดส ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าคำว่าชุโตะนั้นแปลว่าเมืองหลวงนะครับ เมื่อเราจะบอกว่าเป็นเมืองหลวงเก่า เราก็เอาคำคุณศัพท์ว่าฟุลุย มาวางไว้ข้างหน้าคำว่าชุโตะก็จะเป็นฟุลุยชุโตะจะมีความหมายว่าเมืองหลวงเก่านะครับ เมื่อจะบอกว่าเป็นเมืองหลวงเก่าของไทย เราก็เอาคำว่าไทย ซึ่งแปลว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับตามด้วยคำว่าโนะซึ่งเป็นคำช่วยใช้แสดงความเป็นเจ้าของ มาวางไว้ข้างหน้าอีกทีหนึ่งก็จะเป็นไทโนะฟุรุยชุโตะ ก็จะมีความหมายว่าเมืองหลวงเก่าของไทยนะครับ คำว่าวะนั้นเป็นคำช่วยซึ่งใช้ชี้ประธานของประโยคหรือว่าหัวข้อของบทสนทนา ซึ่งในประโยคนี้ก็คืออยุธยา ดังนั้นเราก็จึงเอาคำว่าอยุธยาวะมาวางไว้ข้างหน้านะครับก็จะบอกว่าอยุธยานั้นคืออะไร ซึ่งเรากำลังจะอธิบายกัน คำว่าเดสในตอนท้ายประโยคนั้นเป็นคำกริยาแปลว่าเป็นหรือว่าคือ ดังนั้นเมื่อรวมกันแล้วเป็นอยุธยาวะไทโนะฟุลุยชุโตเดสก็จะเป็นประโยคที่มีความหมายว่าอยุธยาเป็นเมืองหลวงเก่าของไทยนะครับ ถ้าเราจะอธิบายต่อไปว่า อยุธยานั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เราก็สามารถใช้รูปประโยคที่เราเคยใช้อธิบายเพื่อนชาวญี่ปุ่นไปแล้วว่าตลาดน้ำนั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพจะใช้รูปประโยคเดียวกันได้นะครับ โดยเราจะใช้รูปประโยคว่าสถานที่แห่งนั้นนั้นตามด้วยวะ บางโกกุคาระโทกุไนเดสนะครับก็คือจะหมายความว่าสถานที่แห่งนั้นนั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ วะนั้นก็เป็น คำช่วยที่ใช้ชี้ประธานของประโยคหรือว่า หัวข้อของบทสนทนานั้นนะครับ โทคุไน แปลว่า ไม่ไกลเป็นคำคุณศัพท์ในรูปปฏิเสธของคำว่าโทยซึ่งแปลว่าไกลนะครับใช้กับคำกริยาในตอนท้ายประโยคคือเดสซึ่งแปลว่าเป็นหรือคือ นะครับส่วนคำว่าคาระ เป็นคำช่วยแปลว่าจากใช้วางอยู่หลังคำนามซึ่งเป็นต้นทางหรือว่าจุดเริ่มต้นของเวลาดังนั้นเมื่อเราจะบอกว่า จากกรุงเทพเราก็เอาคำว่าบังโกกุซึ่งแปลว่ากรุงเทพนั้นมาวางไว้ข้างหน้าคาระเป็นบังโกกุคาระก็จะหมายความว่าจากกรุงเทพ นะครับดังนั้นเมื่อเราจะบอกว่าอยุธยานั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเราก็เอาอยุธยาตามด้วยวะซึ่งเป็นคำช่วยที่ใช้ชี้ประธานของประโยคนั้นมาวางไว้ข้างหน้าอีกทีหนึ่งเป็นอยุธยาวะ บังโกกุคาระโทกุไนเดสก็จะมีความหมายว่าอยุธยานั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ
練習しましょう。
อยุธยาวะไทโนะฟุรุยชุโตเดสอยุธยาวะไทโนะฟุรุยชุโตเดสอยุธยาเป็นเมืองหลวงเก่าของไทยอยุธยาวะบังโกกุคาระโทกุไนเดสอยุธยาวะบังโกกุคาระโทกุไนเดสอยุธยาอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
一言。
ในภาษาญี่ปุ่นนั้นถ้าหากจะบอกว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่เป็นความจริงไม่มีมูลเลยนั้น จะใช้สำนวนว่าเนโมฮาโมไน เนโมฮาโมไน แปลตรงตัวก็คือไม่มีทั้งรากไม่มีทั้งใบนะครับ โดยคำว่าเนะนั้นแปลว่าราก คำว่าฮะแปลว่าใบ คำว่าในแปลว่าไม่มี เป็นรูปปฏิเสธของคำกริยาว่าอารุซึ่งแปลว่ามีนะครับ ส่วนโมะที่มีอยู่ทั้งสองคำในสำนวนนี้เป็นคำช่วยใช้เขียนหลังคำนามนะครับ หมายถึงทั้ง ดังนั้นเนโมฮาโมก็คือทั้งรากและทั้งใบนะครับตามด้วยในแปลว่าไม่มีก็คือ ไม่มีทั้งรากไม่มีทั้งใบ ก็ใช้ในความหมายว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงไม่เป็นความจริงเลยนะครับ โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์ต้องขออำลาไปก่อนนะครับสโยนาระ มาตะไอมาโชและพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
วัฒนธรรมไทยจึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทยจึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.